โอ้ พลเอกประยุทธ์ฮะลุงตู่จะว่ายังไงอะฮะจะมอบอำนาจให้คุณทักษิณนะ คุณทักษิณก็เป็น
เออ
ผู้ต้องขังหรือว่านักโทษหนีคดีนี่ใช่ไหมฮะ
แต่ connection เขาจะแน่นไงพี่เบิ้ม
เอาแต่ว่ารัฐ นายคนเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาลจะไปมอบอำนาจให้คนหนีคดีไปเจรจาต้าอวย <laughs> หาวัคซีนให้แทน
เพราะฉะนั้นท่านนายกเนี่ยต้องไปเคลียร์เรื่องวัคซีนแล้วก็เอามาให้ตรงตามไทม์ไลน์พี่น้องประชาชนอ่ะพอมั่นใจจะฉีดแล้ว
เหรอ
พอจะต้องไปต่อคิวฉีดบอกวัคซีนหมดอันนี้มันก็ไม่ได้ไงก็ต้องพิสูจน์กันยาวไง
อ่ะ เอาพอคุณโทนี่มาแล้วเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์ก็กำลังร่อแร่พอคุณโทนี่มาก็คนอื่นก็กำลังรุมพลเอกประยุทธ์อยู่ก็หันไปรุมโทนี่แทนซะนะฮะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะแต่ทีนี้เราหาคนออกมาแก้ต่างแทนไม่ได้พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์หรือยังโต้คุณทักษิณยังวันนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ ยังเงียบอยู่ค่ะ
ไม่มีเหรอนะฮะเอ้า ก็เห็นมีลูกชายออกมาไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อลูกชายเลยเหรอคะ
ลูกชายออกมาโต้
ลูกชายหรือว่าน้องรักน้องรัก
แรมโบ้มือขวา แรมโบ้คุณสุพรอัฏฐาวงศ์เฮ้ยไม่ใช่สิเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วสิสกล
ค่ะดร. เสกสกลค่ะ
โอ้โห
ดร.
ผมไม่ได้ติดชื่อเก่าเลย
เสกสกลอัฏฐาวงศ์นะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกนะ
นะ
ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีพี่เบิ้มสวัสดีน้องมิ้วครับ
สวัสดีครับพี่แรมโบ้ครับ
ขอปรับพี่เบิ้มนะชื่อเรียกสุพรนะปรับพี่เบิ้มก่อน
ฮะ
<laughs> พยายามรวบรวมมาหลายประเด็นเลยค่ะ 2-3 วันนี้
เสกสกลดร.เสกสกล
อัดไปทุกอย่างเลย
ครับ
ฮะ
ต้องถามดร.เสกสกลอยากเริ่มประเด็นไหนเป็นพิเศษไหม
นี่ ฮะ
คือฟังที่พี่เบิ้มกับน้องมิ้วพูดแล้ว แล้วก็เปิดฟังเสียงของคุณโทนี่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมก็เรียนว่า พี่เบิ้มรู้ไหมว่าวัคซีนที่ดีที่สุดที่คุณโทนี่ควรจะจัดให้กับพี่น้องคนไทยคืออะไรฮะ
คืออะไรคะ
วัคซีนที่ดีที่สุดที่คุณโทนี่ควรจะจัดให้ก็คือหยุดพูดมาก หยุดซ้ำเติมคนไทยหยุดทำลายขวัญกำลังใจบุคลากรทางการแพทย์หยุดทำลายจิตใจของคนที่กำลังทำงานอยู่ขณะนี้ยิ่งคุณโทนี่พูดมากเท่าไหร่นั่นแหละก็คือการที่ทำร้ายจิตใจพี่น้องประชาชนคนไทยที่กำลังมีวิกฤตกับโควิดขณะนี้ดังนั้นผมฝากไปถึงคุณโทนี่เลย
อ่าฮะ อืม ไม่พี่แลมโบ้
ผมฝากไปเลยพี่เบิ้ม บอกว่าช่วยวัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้คือหยุดพูดมากได้แล้ว
คุณโทนี่เขาไม่ได้ คือพี่โทนี่เขาไม่ได้ว่าหมอบุคลากรไม่ได้ว่าคนอื่นเขาตีพลเอกประยุทธ์ตรงๆเลย
คือต้องยอมรับว่าพี่เบิ้มถึงจะตีพลเอกประยุทธ์ตรงๆ แต่ว่าอย่าลืมว่าพลเอกประยุทธ์ก็ทำงานนะครับร่วมกับทีมแพทย์บุคลากรการจัดหาวัคซีนท่านนายกพลเอกประยุทธ์ก็ฟังทีมแพทย์ทีมหมอทีมสาธารณสุขทีมรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ฟังทุกคนทำงานร่วมกันหมดไม่ใช่ทำโดยการตัดสินใจของท่านประยุทธ์คนเดียวดังนั้นการจัดซื้อวัคซีนมันเป็นตามขั้นตอนครับ
แล้ว แล้ว ช้าจริงเปล่า เหรอฮะ ช้าจริงไหมที่คุณทักษิณว่าช้าจริงไหมฮะอย่างสปุตนิกวีนี่มันไม่มีอะไรคืบหน้าใช่ไหมอย่างคุณทักษิณพูดก็ถูกนะ
คืออย่างนี้พี่เบิ้มคำว่าถูกของคุณทักษิณคือถูกใจคุณทักษิณแต่คุณทักษิณไม่ได้มาอยู่ในการทำงานร่วมกันเป็นทีมตรงนี้อีกอย่างก็มาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อ๋อ
เพราะเป็นคดีนักโทษหนีคดีอยู่มาไม่ได้หรอกไอ้เรื่องมาไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะ
อืม
เอาว่า
ค่ะ
ฮะ
ขณะนี้เนี่ยนะทีมวัคซีนของไทยโดยการนำของท่านนายกทีมแพทย์ทีมหมอสาธารณสุขเขารู้ดีแม้กระทั่งนะครับกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีนะครับที่เขาประสานงานจัดซื้อวัคซีนเนี่ยเขารู้หมดว่าตรงนี้นะครับอันไหนมันได้อันไหนไม่ได้และขณะเดียวกันเนี่ยทั่วโลกก็เกิดวิกฤตโควิดทั่วโลกก็แย่งกันซื้อนะครับ
อืม
อืม
ก็แย่งกันซื้อไม่ใช่ว่าไม่อยากจะได้เราก็อยากได้โดยเร็วที่สุดนะครับไม่มีใครไม่อยากได้แต่เราก็มีขั้นตอนว่าอันไหนจะเข้ามาเมื่อไหร่อันไหนก็มีการเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยทุกวัคซีนที่ได้รับการรับรองจากอย.เรียบร้อยแล้วที่ได้จดทะเบียนถูกต้องแล้วที่มีคุณภาพแล้วทยอยมาแน่นอนดังนั้นคุณทักษิณคุณโทนี่ไม่ต้องวิตกกังวลเพราะ
อืม อืม ครับ
นะครับเดือนนี้เดือนหน้าเดือนต่อไปในที่สุดเนี่ยนะครับแม้สามไบโอเซนเนี่ยก็จะผลิตได้เยอะแยะสุดท้ายแทบจะไม่มีที่จะฉีดผมกล้าท้าอย่างนั้นเลยนะครับมันจะมาเยอะระยะแรกมันจะมีปัญหาสะดุดปัญหาแต่ระยะยาวเนี่ยจะมีแบบไม่อั้นมีเพียงพอสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยครับพี่เบิ้มครับน้องมิวครับรับรองคุณโทนี่มาพูดเพื่อเป็นประเด็นการเมืองแค่นั้นเองผมไม่ได้ยึดผมไม่ได้เอามาเป็นสาระอะไรเลยครับขอให้ได้พูดแค่นั้นนะฮะ
เฮ้ย แล้ว อ่า ครับ อ่า เหรอไม่ต้องไปใช้ให้คุณโทนี่เจรจาแทนนะ
โอ้ไม่ต้องใช้พี่เบิ้มไปใช้ทำไมคือผมก็บอกแล้วว่าคุณโทนี่ อยากจะช่วยประเทศไทยอยากจะช่วยหาวัคซีนน่ะไม่ต้องไปหามาให้หรอกแค่หยุดพูดแล้วก็เป็นมีค่าที่สุดแล้วดีกว่าวัคซีนอีกครับ หยุดพูดให้คนไทยแตกแยกหยุดพูดให้ใส่ร้ายด้อยค่าคนอื่นหยุดพูดทำลายขวัญกำลังใจคนทำงานก็คือวัคซีนที่ดีที่สุดที่คุณโทนี่จะมอบให้กับคนไทยแล้วครับพี่เบิ้มน้องมิวครับ
ครับ อ่าเอาก็ มันคือ มันก็อย่างคือมันก็เป็น มันเป็นจุดอ่อนที่คุณโทนี่เขาก็ตามข่าวตามข้อมูลมาแล้วก็ทีมงาน
มันยังไม่มี
ค่ะ
เขาก็ป้อนข้อมูลไปว่า
อะไรจุดผิดพลาดพี่เบิ้มน้องมิว
จะพูด
ยังไม่มีอะไรจุดผิดพลาดณขณะนี้อย่างที่ภูเก็ตขณะนี้เนี่ยผมก็ลงมาภูเก็ตก็ฉีดไปแล้ว70
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับฉีด2 เข็มตรงไหนเมืองท่องเที่ยวท่านนายกก็ปล่อยไปเพื่อให้เศรษฐกิจมันกระตุ้นขึ้นมานะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็จะเริ่มพรุ่งนี้แล้วแล้วรวมถึงจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆก็จะเริ่มฉีดให้ครบจังหวัดไหนพื้นที่สีแดงเข้มก็ระดมไปที่นั่นนะครับดังนั้นแล้วมันยังไม่มีอะไรที่สะดุดเลยแต่จังหวัดคนไหนที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยหรือว่าฉีดเข็มแรกเนี่ยท่านนายกภายใน120วันก็จะปูพรมให้เต็มที่เลยไม่ต้องห่วง
ครับ อืม ฮะ อืม ครับ
ยังไม่มีอะไรสะดุดเป็นไปตามรถแมพนะครับเพียงแต่จะปรับกลยุทธ์ว่าบางพื้นที่เนี่ยนะครับเคยจะระดมไปฉีดมากอาจจะถอยกลับมาเพื่อไปลงพื้นที่ที่มีความจำเป็นก่อนตามวัคซีนที่มีเดี๋ยวถ้ามาหมดครับมาเยอะๆมาเฉพาะเดือนนี้ก็
อืม
หลายสิบล้านโดสก็ระบายออกไปหมดรับรองคนไทยได้ฉีดทุกคนไม่ต้องพึ่งนายโทนี่ทักษิณอย่างแน่นอนครับพี่เบิ้มน้องมิวครับ
อ้าว พี่โป้
พี่แรมโบ้ยังมั่นใจว่า120วันไม่เปลี่ยนนะไม่ใช่ใกล้ถึง
พี่
ไม่มีเปลี่ยนครับ
วันมาเปลี่ยนอีกนะ
ไม่มีเปลี่ยนเพียงแต่ว่าสิ่งที่ท่านนายกบอกแล้วว่าการจะเปิดประเทศภายใน120วันเนี่ยท่านนายกทำคนเดียวไม่ได้ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันทำงานการช่วยกันพี่น้องประชาชนองค์กรเอกชนทุกภาคส่วนนะครับทีมแพทย์ทีมพยาบาลทีมหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับทีมมหาดไทย
โป้ ครับ
ทีมปกครองทุกคนต้องร่วมมือกันถ้าร่วมมือกันรับรองครับ120วันเปิดประเทศได้อย่างแน่นอนครับอันนี้ผมเชื่อมั่นและท่านนายกและรัฐบาลทำได้อย่างแน่นอนครับ
เอาละ พี่โบ้อยู่ตอนนี้อยู่ภูเก็ต
ภูเก็ตครับตอนนี้วันนี้มาประชุมเตรียมพรุ่งนี้ท่านนายกจะเดินทางมา
ไปเตรียมงาน เตรียมงานแซนด์บ็อกซ์นะ
เปิดการท่องเที่ยวและจะไปต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาเที่ยวภูเก็ตในวันพรุ่งนี้ด้วยครับผม
อืม
คือคุณทักษิณเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าโอ้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เหรอ แล้วรัฐบาลไม่คิดเหรอว่าประเทศอื่นเขาก็มีเหมือนกันเขาก็มีที่ท่องเที่ยวมีหาดทรายมีอะไรแต่มีอะไรเหมือนกันแล้วนักท่องเที่ยวเขาก็ต้องไปที่อื่นเหมือนกันไม่ใช่ว่ามาเฉพาะภูเก็ต
พี่เบิ้ม พี่เบิ้มครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นจุดสตาร์ทอัพ
ครับ
มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ภูเก็ตเราหรือว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้เปิดการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการวันนี้เราได้เปิดแล้วเนี่ยนะครับคุณทักษิณจะไปชวนคนไปที่อื่นเหรอคุณใช่คน
เออ
อืม
ไทยหรือเปล่านะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยผมก็อยากจะบอกว่าการเปิดการท่องเที่ยวครั้งนี้เนี่ยมันถือว่ามันเป็นนิมิตหมายของคนไทยแล้วที่จะกระตุ้น
อืม ไม่เขาเป็น เขาสัญชาติมอนเตเนโกร เออ
ค่ะ
ฮะ
เศรษฐกิจให้มันดีขึ้นนะครับถ้าเราไม่เริ่มวันนี้เราไม่สตาร์ทอัพตั้งแต่วันนี้เราไม่ทำตั้งแต่วันนี้จะไปรอทำวันไหนนะครับเรามีโอกาสเราต้องทำครับ
อืม
และคนที่เข้า
ครับเอาละ
มาภูเก็ตในส่วนใหญ่ก็ฉีด2เข็มแล้วเกือบทั้งนั้นครับอีกนิดหนึ่งพี่เบิ้มครับพี่เบิ้ม
ครับ อืม
นิดเดียวน้องมิ้วนิดเดียว
ค่ะค่ะ
ผมถามว่าวันนี้สิ่งที่พี่เบิ้มถามผมน้องมิ้วถามผมว่าคุณทักษิณ
ฮะ
จะช่วยนะจะช่วยเรื่อง วัคซีนเนี่ยนะครับช่วยหาจัดหา
อ่า
เจรจา
วัคซีนเนี่ย
ค่ะค่ะ
วัคซีน
ผมบอกว่าไม่ต้องจัดหาหรอก เอาเงินที่มีข่าวว่าคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเคยมีข่าวเรื่องทุจริตร่ำรวยปกติเรื่องซุกหุ้นร่ำรวย 40,000 กว่าพันล้านซื้อแล้วก็ทุจริตเรื่องโครงการนะครับหวยบนดินอีกเกือบ 40,000 ล้านทุจริต โครงการจำนำข้าวอีก800,000 ล้านรวมแล้วก็จะ 900,000 ล้านเอามาซื้อวัคซีนเนี่ยกลมๆเนี่ยนะทำคืนมาได้มาเนี่ยซื้อวัคซีนคิดว่าราคากลมๆสักโดสละ 1,000 เนี่ยก็ได้สัก9 ล้านโดสนะที่เพิ่มฉีดประเทศไทยได้คนละ 4-5 รอบเลยนะอันนี้ผมบอกว่าผมว่าเอาตรงนี้ดีกว่าเอาตรงนี้คืนมาตรงนี้ดีกว่าพี่น้องประชาชนคนไทยจะได้สัก9
อ่า แล้วฮะ <laughs> อ๋อ
ล้านโดสนะพี่เบิ้ม
เอาละคือพี่โบ้ระวังหน่อยนะเพราะว่าคุณทักษิณบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวคุณทักษิณกลับมาเนี่ยระวังตัวหน่อยนะ
ออกกลับมาก็ต้องมารับโทษก่อนเพราะคดีคุณทักษิณไม่รู้กี่คดีนะครับก็ต้องกลับมาเข้าอยู่ในคุกในตารางเข้าเรือนจำตามกฎหมายก่อนบ้านเมืองมีขื่อมีแปมีกฎหมายก็ต้องมารับโทษก่อนสิครับพี่เบิ้มน้องมิวครับใช่ไหมครับ
ครับ เอาละวันนี้ขอบคุณมากครับพี่โบ้ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
มาก
ครับพี่เบิ้มขอบคุณน้องมิวขอบคุณพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับที่ให้กำลังใจท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอานี่คือเราหาคนมาโต้คุณทักษิณแทนนายกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะก็ต้องพี่โบ้นี่แหละโต้แต่ก็โอเคนะครับ
ค่ะแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวท่านนายกลงภูเก็ตน่าจะมีคำตอบมาแหละ
เราพักกันสักครู่ ใช่ครับพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
พาวกเข้าไป เรื่องวุ่นๆในพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ